ก็ดีบ้า
ตัวลูเกอร์นะคะจะวางกับดักได้แล้วมันจะส่งเสียงคล้ายๆฟอร์เรนค่ะที่เขากดของแล้วมันจะมีเสียงดังติ้งดังติ้งอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเสียงตามของเลยมีตู้จะเป็นเสียงฝาตู้ชักโครกก็เป็นเสียงชักโครกประตูก็เสียงประตูแต่ตัวลูเกอร์นะคะตัวห้าเขาไม่ได้ปรากฏร่างเขาจะทะลุประตูได้เหมือนฟอร์เรนเลยแต่เขาเปิดประตูเองไม่ได้
อืม
โอเค
อ่าฮะ
โอเคค่ะงั้นเริ่มกันเลย ฮัลโหล
ติ้งไม่ใช่ผีอีกแล้ว
เฮ้ยเราเจอโค้ด
ไปได้ไงล่ะ
ไม่ใช่ผีแน่นอน
อืมโอละเป็นเกย์ก็อย่างเงี้ยแหละ
เรารู้แต่ว่าเราต้องปิดไฟแล้ว
แล้วเป็นผีใช่ไหม
อ่า
ล่ะ
แต่ตัวแม่งในตัวนี้มันไม่ได้เห็นไฟเหมือนพวกตัวอื่น
อ๋อฮะเป็นข้อเสียเปรียบ
ใช่ตัวนี้มันไม่เห็นไฟนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเดินเร็วเมื่อตัวเองอยู่ในร่างวิญญาณ
เพราะฉะนั้น
เสียงนั่นคือเสียงอะไรวะ
มีพลังงานบางอย่างอยู่ก็เป็นได้
ทำไมทุกคนเงียบไป
ฮะ เฮ้ยเสียงติ้งอะไร
เกมนี้เสียงตือไปนิดนึง
เนี่ยมีเสียงอากาศ
มีตู้เซฟมีไหม
เนี่ยอันบนอันบน้
โอ
ตู้ไหนวะตู้
บนหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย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 
อุ้ยเสียงเสียงเสียง
เฮ้ยมาแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ย
เราปิดไฟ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 
มันไม่กินตัวนี้อ่ะเออ
ใคร
ตัวละครมันเหนื่อยอะวิ่งไม่
มอง
ตาย
ได้
ใช่
อีก มีใครเหลืออีก
ตัวนี้ตัวนี้ปิดไฟก็ไม่รอดอยู่ดี
อ้าว
บอกเลย
ใครเหลือ
รอดนะ
อ้าวเหรอ
ตัวร้อยเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้
อ๋อถ้าตอนไล่ถ้าตอนไล่นะแต่ถ้าเป็นตอนไอ
เออเออเออ
โดนศพกันเลยนะขอบคุณ
โดเลยค่ะโดเลย
ก็เงียบขึ้นมา
จำได้ได้ได้
อยู่ไหนกันนะ
แต่โดนไปอีกฝั่งหนึ่ง
อยู่อืมเอาว่ะ
ห้องแห่งตู้เซฟ
อ่าฮะ
มีผ่าน
เอาฐานนะ
ยอดไปเลย
ถ้าเห็นใครเดินบักก็ไม่รู้อ่ะ
เจอกันแบบชิวๆนั่นตายแล้ว
ใช่
มันนี่ตายแล้วแน่ๆเลยก็ นกอ่ะ
ฮะยัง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 ไม่ตาย
รอตายคนเดียว
มันนึกว่าตายไปรอบนึงไง
ฮะไม่ตายเลยสักรอบ
อ๋อใครตายใครตายอ่ะ
เขาเอง
แล้วเมื่อกี้ใครตายอ่ะ
อ๋อรันเปียว
แล้วเปียเป็นใครอ่ะ
บัตรหลวง
ใครต้องการแฉลงบอกนะ
อ๋อ แล้วเห็นหนุ่มหล่อเดินบักอ่ะ
อ่า
อ่าฮะ
เจอตู้เซฟตรงนี้
เออ
เห็นเหมือนกัน
ตู้เซฟวัสดุอยู่ฝั่งนู้นอีกอันใช่ป่ะ
น่าจะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มันเสียงแว้นเสียงสองอันนี้สองซ้องกัน
มัน ไม่ใช่กุญแจอีกอันอยู่กับโซล่าเอ้ยอยู่กับนกเหรอ
เดี๋ยวนะทำไมผมเห็นคนในห้องมีแค่สามทับห้า
โซล่าไปไหนอะโซล่าฮัลโหล
หาคนไม่เจอเป็นผีเดินซะเลย
ยังอยู่
เอ๊ะ หลุดแน่ๆ เอ๊ะ
นั่นนกในตัวมันมีกุญแจปะ
มี
ต้องให้โซล่ามาฆ่าให้อ่ะ
ทั้งกุญแจทั้งแฉลง
มาฆ่าใช่ไหม
นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ไง
อุ้ย โอ้สุดยอดไปเลยเพื่อน
อ้าวเฮ้ย what
จะไปแล้ว
ฮะ นกแยกร่างเข้ามา
ลองได้ว่า
เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร
อาการบ้าของเกมนี้นะ
เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไร
อืมไม่มี
ไปยังโซล่าไปยัง
เงียบไปแล้ว
มันเปิดไม่ได้ประตูตรงนี้
น่าต้องมีตู้เซฟอันหนึ่งปะ
เมื่อกี้แอบชะโงกหน้าไปเห็นโซล่าโซล่าไม่เห็นด้วย
ก็เหมือนยังขาดกุญแจดอกหนึ่งอะ เพื่อเปิดประตูนั้นนะ
เรามีเรามีเรามี
เก็บศพนกเก็บศพนกแล้วใช่
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
อืม
เราว่าแล้วเราเห็นนกยืนถอยหลัง หรือแบบรับโยอโยอโจอโจโจโจ
โยโจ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 
โดเฉย
โอ้ยอยากกระพริบอยากกระพริบ อยากกระพริบอยากกระพริบ
อยู่นี่เหรอ
เออ
Who are you อยู่คือใคร
เจอไหมเนี่ย
เหมือนที่ใครวิ่งแบบเดินแวบไปเลย
ไม่มีใครตายเลย
โอ้มันเดินเร็วจังเลยนี่เหรอ Looker เดินอย่างอื่น
โอ้โห
มีใครวิ่งมา
หวัดดีแอะ แต่ก็ไม่บอกว่าคนนี้ตาม
เอ
เออ
เอ เอ
หายไปยังโซล่า
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดินช้าอย่าวิ่ง
ยังไม่หายไปอีกเหรอ
ปิดประตูใส่
ทำไมมัน นานๆจังวะ
ทำไมโซล่าอยู่นานยังอะ
เราปิดไมค์อยู่เราขอโทษ
มันไม่มีจำกัดเวลาแต่ว่า
เรามันบั๊กอ่ะ
มันไม่มีจำกัด
อืม
นิวคุงขอโทษ
เวลาแต่ว่ามันเปิดประตูไม่ได้
น้ำหน้าโทละนายมันกากมาก
เอาศพผมมาเอาโดด
โดเลย
อะไรวะแล้วผมจะหาของ
เรามีกุญแจทั้งหมดสองดอกแล้วก็โน้ตอีก
ยังไม่ได้กินวัวเลย
อภิมหาศาล
คือเมื่อกี้เว้ย
มันเปิดไม่ได้อ่ะ
เราเห็นโซล่าเดินมาแล้วเราก็ย่อเสร็จแล้วโซล่าก็เดินเลยเราไปเลย เราก็อ่ะ เราไม่เดินเลยเราไปเลยยืนนั่งข้างๆมันแท้
ตามกินหลนพ่ออยู่
อารมณ์พ่อเฉยเลยแล้วฆ่าไม่ได้แล้วโคตรหนู
อุ้ยมืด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 
คนอื่นไหมเนี่ยแถวนี้อืม
โอ้โห เท่เท่ นิวคุงพอเจอทางไปต่อไหม
กระคูณกินเยอะไป
ไม่
เอ้าเฮ้ยทำไมนายโผล่มาอีกได้วะ
ฮะอะไร
อ๋อเปล่า
มีเสียงหัวเราะ
อืม แมลงนี่เอาไปทำอะไรวะเนี่ย เปิดก็ไม่ได้ มัน
ก็ช่วยหาดิ
ต้องหาคีย์
บั๊กแล้วแหละ เอ้า เราว่ามันบั๊กแล้วแหละ
มันจะมีตู้เซฟแบบแยกออกจากตู้หลักๆอะ วางอยู่
เราเปิดกันหมดแล้วใช่ไหมนิวคุง
เปิดหมดแล้วนี่
โอ้
เดี๋ยวไล่ดูนี่ไล่ดูอีกทีหนึ่งอะ
อืม
กำลังพยายามหาอะไรแปลกๆอยู่
ฟักทอง
ไอห้องนาฬิกานี่จะไม่ออกมาเลยใช่ไหม
พี่อีไม่ออกหรอก ตะกี้อยู่
อะไรที่เราจะพลาดไปได้บ้าง
ไม่ออกมาใช่ไหม อยู่ไหน
ไม่ออก
อืมอืมอืม
ไม่บอก ไม่บอก
เหมือนไม่เคยตายเต็มเลย
ใช
ไม่บอกโซล่าไม่บอกไม่หาแล้วไม่เจอหรอก
่
ตู้เซฟทีหนึ่งนะเผื่อเราพลาดของในตู้เซฟไป
ไอ้นี่มันก็สูงเกินไป
เจอไหมนิวคง
อุ้ยไฟดับไฟดับ
อืม
เฮ้ยหน้ามืด
เฮ้ย
เออ
กำลังหน้ามืดเลยเลยพอไฟมาอีกทีนึกว่าโซล่าอยู่ตรงหน้า
กินวัวแล้ว
หาไม่เจอ
กำลังหน้ามืดแบบเฮ้ยไฟดับไฟดับไม่ไฟดับไฟดับไฟดับเหมือนคอไฟฉายติดปุ๊บมี jump scare อยู่ตรงหน้าเนี่ยเอ้ย
เออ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 
โคตรหนังผี หมดเลย
ฉันก็ยังเป็นคนฉันคือบาทหลวง
ก็ยังเป็นคน
ก็เลยเป็นผีเหมือนเดิม
เอ้า
อ้าว
เอ้าทำไมพี่นิวได้เป็นผีเหมือนเดิม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เอ๊ะมันสุ่มเหมือนได้ที่นิวอย่างเดียวกด
เดี๋ยว
all random ไหมเนี่ย
เราไปแอบ แอบล็อกปะเนี่ย
จะบ้าแหละ
เรียกกันนิวคุงแฮกโหมด
ไม่รู้ไม่เกี่ยว
มันคงแบบ ใครอะอ้วนอะอ้วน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 
ถ้าเป็นคุณครูช็อก
ฮะ
เออไม่ผม
ตาย
อ่า
ผอม
แน่นอน
เจ้านี่
นั่นเปลเป็น
เป็นบาทหลวงใช่แล้ว
หลวงพ่อ
เราเป็น
ข้าคือหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
เราเป็นผู้หญิงมั้งหรือหรือหรืออะไรวะหรือหนุ่มหล่อเนี่ยแหละ
เรา
เราเป็น
เราเป็นผู้หญิง
เราเป็นศพ
อันนั้นเราเป็นหนุ่มหล่อ
ทำไมเราเป็นผู้หญิงอีกแล้ว
มาโซลัตตี้อ่ะ
เอาเนี่ยโซล่า
สวย
เออ
สวยค่ะ
สวยค่ะ
วิศระ
โอ้ติดประตู
โอ้โหลังเยอะแบบนี้จะหาเจอได้ยังไง
นิวคุงเป็นผีแมรี่
มาจะสองแสนฮะ
นิวคุงเป็นผีแมรี่
เรารู้ได้ยังไง
มันไม่ใช่
เฮ้ย
ผีแมรี่ก็เดินติดประตูก็เป็นผีแมรี่นั่นแหละ
ทำไมเกี่ยวอะไร
เออเออเออ
อีผีลูกปั้นมันไม่เดินติดประตูไง
ตูมันเล็กเอ้ย นั่นแหละช่างเถอะ
ดูมันเล็ก
มิตรทานอะ
ตูมันแคบ
ประตูมันเล็กว่ะ
หลังพ่อไปดูห้องที่พ่อเกิดก่อนพ่อไปถึงสำรวจห้องนั้นเลย
กิฟ กิฟ
ฮะ
เอาอีกแล้ว
กลัวว่าจะไม่ใช่แมรี่ดิ
ลูกเกอร์เปล่าแค่นั้นเอง
เฮ้ย
ปิดไฟ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เสียง
ปิดไฟก่อนละปิด
เอ้ยพอเล่นพอเล่นพอเล่น
ฮะฟอร์เรนตัวไหนอะ
หิน
ไม่ใช่ลูกเกอร์เหรอ
อ่า
เราไม่รู้เรา
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู
ตั้วลูกคงตะกี้แม่งดังฮือดังฮือมา
ทำไมต้องเจ๊
เราเกิดหลายรอบแต่เราเดินไม่ทันเราเลยไปเกิดไง แต่ว่าเกิดสามสี่รอบติดกัน เรากำลังเก็บสะสมพลังอยู่
โอ๊ยพอเล่นพอเล่นพอเล่น
อุ้ย ฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนชัดเลย
พอเล่นพอ
ฟอร์เรนคือตัว
ไอ
หิน
ลูกปั้นลูกปั้น
หินไง
ดูดีมีออร่าหน้าไม่หมอง
เปิดตอนเที่ยงก็ได้โอ้โหทำไมเขามาตอนนี้อ่ะ
เหมือนมีอะ เหมือนมีอะไร
วิ่งหนีไปทำไมทำไมเหนื่อย
โอ้โหกลายร่างแล้วด้วย
โอ้ยทำไมเขามาหาเรา
เออตึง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 มีแค่สี่คนเอง
คนมีต้องเยอะเป็นร้อยเป็นพัน ไม่
เอ๊ะ
ตึงตึง้ตึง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 
โอ
เราแม่งดีเสียปุ๊บวิ่งหน้าตั้งเลยรู้ไม่รู้ด้วยมาตามเราเปล่าแล้วแม่งวิ่งก่อนเลย
เอ๊ะ
ใครบังประตูเนี่ยใครเล่นเป็นอ้วนเนี่ยเฮ้ย
ตะกี้ฟอร์เล่นพี่นิววิ่งวิ่งผ่านไปพี่โซล่าจะให้เปิดรับเข้ามาไหม
มันไปแล้ว
โหเขาก็เลยตามเราไง
มาอยู่เนี่ยตามอยู่เนี่ย
อู้ยังอยู่ยังอยู่ เจอฐานไฟฉายแล้วหลวงพ่อ
อืม
ค่ะมาเลยลูก
เออใครเปิดประตูตรงนี้เนี่ย ขอบคุณที่เปิดให้
ไม่มีใครเปิดคิดไปเอง
คิดไปเองแล้วพี่
ประตูมันเปิดหลายบานเนี่ย
โอ
นิว้
เปิดทิ้งไว้ทำไมเนี่ย
โซล่าเปิดประตูนี้ยัง
ทำไมเราไม่เจอประตูเปิดสักบาน
ที่นี่มีสามบานเปิดอยู่เนี่ย
เออ
อันเป็นฉาย
สัมผัสได้แปลกๆ
โอเคจะหมดแล้วพอดี อ้าวอ้าว
ทำไมมันเรืองแสงอะตรงนั้นอะ
แต่ก็ยังมีวิดวีดอยู่นะโซละอุ้ย เจอคนอื่นแล้ว
วีดวีดวีดแบบแบบเสียงกรีดไงเสียงกรีดร้อง
ชอบ
มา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 
ได้ยินเสียงวีดอะอยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
โอ้โห
อยากรู้จักตั้งแต่แรก
โอ้ยเย้
อุ้ยหลัง ทางไหนวะ
ใจผมสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่
ไหนโอ้เด็กก็
ทางนู้นทางนู้น
วันแรกเจอ
โซล่านายกรีดใช่ไหม
ก็เพอเอาไปคิด เอารู้จักก็อยากจะทักทายเอาไปแล้ววะ
อืม
อะไรวะ
เอากุญแจแป๊บ
ตายปะโซละตายปะ
มาเพลง
ตายตาย
ตาย
เลย
เกลียดเห็นโซลัสดังแยกนะ
นกก็ตายใช่คือเมื่อกี้เดินไปเห็น
ตาย
Newzkung ตามหลังใครอยู่ไม่รู้แล้วเราก็ทันหลังวิ่งก็ไม่เตือนนะ
นี่ไง มาเจอซากตัวเอง
รู้แต่ว่าเมื่อกี้เรายืนมองโซล่าตาย เพราะรู้ว่านิวคุงมาไม่ถึงเราแน่ๆ
ว้าย
เออ
ห้องนี้เมื่อกี้เราเข้ามาหลบ
เดี๋ยวนะ ฉันเห็นตัวเองบัก
ใช่เห็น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 โซล่าสองล่างอ่ะ
ฉันเห็นตัวเองบักไม่ตายแล้วยืนถอยหลังรัวๆเลย
เออ
ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่ ว่าจะตีสักศพหนึ่ง
โอ้ นี่มันวิชานินจา
เฮ้ย
แต่เจ้า
ให้เปิดเลย
ได้ได้ได้
ก็ตายดี
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ให้ โอเคเข้าได้แล้ว
โอ้
เออ
อร่อยมากเลยห้องเนี้ย
ของว่าง
อร่อยมาก
ว่างใช่ แถวนี้เดินวนแยกกันหาในห้องแล้วกัน
วิ่ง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  อะล็อกล็อกอะล็อกล็อก
นี่เราเข้ามาหลายรอบแล้วนะไม่เห็นเจออะไรเลย
ล็อกเรดอร์อะล็อก
เหรอมีแต่ถ่าน
ห้องไหนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้
ไม่เป็นไรค่ะ
เออ ของไม่เป็นไรเกรงใจกันเลยนิวคุง
อ๋อผมว่าผมพอรู้นะห้องไหนห้องที่มีของเยอะๆใช่ไหม
ไม่ไม่มีไม่มี
ใครหลบ
มีห้องหนึ่งนะที่ผมเดินไปเมื่อกี้เนี่ยเราเจออยู่
ใครหลบเปิดเปิดให้เข้าไปด้วย
อะไร พิตละเร็ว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  เอ้ย
นั่นไงห้องนี้จริงด้วย
มาแล้วมาแล้ว
วิ่งแล้วกิ๊บวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้ยโอ้ย
จะไปไหนจ้าเธอ
อย่าทำร้ายกันเลยเดี๋ยวซื้ออมยิ้มไปให้นะนิวคุงคุณกิ๊บ
วิ่งสวายเชียร์
หลบทัน เราเดินวนกลับมาที่เดิม
โอเคหาของกันทะเลาะเลย
เสียงเสียงเงียบมันไปแล้ว
ทะเลาะ เอ๊ะ
เมื่อกี้ไฟฉายแม่งมืดไปแป๊บหนึ่งด้วยนะโคตร
เอะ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 
ใช่
หลอน
ประตูให้ด้วย
ร้อนจริง
เอ๊ะ
อยู่ห้องนี้กันเหรอ
เอ๊ะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ ไม่มีไม่มีอะไรเลย
หืม
เราไม่ได้อยู่
เฮ้ย
อืม
ห้องนี้เลย
ตรงนี้ต้องมีไอโคบา
ซ้อนมานี่นี่
ก็เปิดแล้ว
มันมีอีกอันหนึ่งเนี่ย
นันเปียวยังไม่เปิดห้องข้างๆเลยซ้ายขวา
มีอีกอันนึงเหรอแถวไหน
ไหนไหนไหน
นี่ไงตามเรามาดิ
ซ้าย
เปิด
ไหน
ขวาเลย
ไม่ได้อ่ะ
คุณกิ๊ฟอยู่ไหน
อ้าวไม่ได้เหรอ
เนี่ยเนี่ยไฟกระพริบเนี่ย
ไหนวะ
ไฟกระพริบ
โค
นี่ไง
คุณเธอกระพริบตรงนี้มันจะไปเห็นไหม
บาบอกไปไหนแล้ว
เอาแล้วโซล่าคือตัวไหนอะ
ตัวผู้หญิง
อ่าผู้หญิงสวยเลิศ
ผู้หญิง
เอ้าอีโซล่าเอ้ยโซล่าอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เออเห็นละเห็นละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมไฟมันดำอะ เฮ้ยเดี๋ยวไฟก็ดำอะ
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกเดี๋ยวขอเวลาก่อน
โซล่ามานี่เร็ว นี่เนี่ยเนี่ย
แต่ว่า
พลังหมด
วิ่งไม่ออก
ตัวละครเราหลอนตัวละครเราหลอน
อุ้ย
โอ้ยตกใจมอไซค์
เออ วิ่งก่อนวิ่งก่อนแล้วไม่รู้ไม่
เสียงแหวนวิ่งอะไรเดี๋ยว
ไม่เห็นตัววิ่งก่อนวิ่งก่อนได้เปรียบ
วิ่งอะไรเสียงมอไซค์โซล่าโดน
โอ้โหตกใจหมด
เปิดไม่ได้อะ
แวนแวนแว
อุ้ยไฟดำอ่ะไฟดำ
ใครอะ
นอี
แว้นอะไรมาไม่รู้
อุ้ย
โอ้
อย่าไปมองอย่าไปมองเขาอยู่แถวนี้
เสียงมาละเสียงเสียงเสียง วิ่งก่อนวิ่งก่อนได้เปรียบวิ่งก่อนได้เปรียบวิ่งก่อนได้เปรียบ
ไปไหนแล้ว
ช่วยปิดไฟฉายด้วยสิ
วิ่งก่อนได้
เฮ้ยเขาเขาเห็นอยู่ดีเขาเห็นอยู่ดี
เออ
ไปแล้วเขาไปแล้ว ใครมีกุญแจเปิดแถวนี้หน่อยเขากดแถวนี้อีกแล้ว
เปิดไม่ได้แล้วเปิดไม่ได้ แต่เนี้ยเปิดไปแล้วเปิดได้เฉย
ไม่มีกุญแจสักดอกเลย
ไปโชคดีทุกคนไป
เอ๊ะ
ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บเดียวอย่างนี้ก็ได้เหรอ
หลวงพ่อ ออกมา
เดี๋ยว
อ่ะเปิดอันนี้ได้
โซล่าอยู่ด้านหลังเจ้า
เอออันนี้
เฮ้ยห้องนี้น่าจะซิมคี
ฮะ
โอ้ย
น่าจะน่าจะ
ไม่เห็นมีเลย
อ้าว
รู้
ไม่เห็นมี
ไม่ใช่ห้อง
ได้ไง
อะไรเลย
นี้นี่ล็อกอยู่ล็อกอยู่อยู่ตรงนั้นกระพริบอยู่อะ
ห้องไหนห้องไหน ห้องไหน
นั่นนั่นกระพริบอยู่อะ
ใครเปิดได้อะ
ดึงยังไงอะ
นี่นั่นบนโต๊ะ
อู้
มันเปิดไม่ได้ต้องหากุญแจก่อน
คุณใจคุณตัวเอง
แถวนี้เปิดได้ไหม
ตะกี้ไม่ใครอันล็อกอะไรมันเนี่ย
โอ้ยตัวเราหลอนอีกแล้วอ่ะ
เจอศพตัวพี่
ได้ยินเสียงกึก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 
ตัวละ
อ๋อนี่หูฟันหูฝาด
เออ
อ่ะ
หูหูฝาด
อันล็อกเจอแล้วเจอแล้วเจอคีย์อีกแล้วแต่ขอขอ save ก่อน
คีย์อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน
ขอเลยนะ save
ขอขอ save เพื่อชีวิตตัวเอง
อุ้ย
อ้าว
หนีดีกว่ามั้ยทุกคน
กดรับไปแล้วมันหายไปอ่ะ
key อ่ะ
มันหายไปอ่ะ
เฮ้ย iron key มี
iron key
ใช้กับห้องเละๆห้องหนึ่ง
นกอยู่ไหนนกนกนก
มาแล้ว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  นี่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 อ้าวไฟฉายใครตาย โอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง
นก
ไหนไหน
วิ่งวิ่ง
นี้ลองเปิดลองเปิดลองเปิด
ไหนนำนี่นำนำ
อ้าวเปิดไม่ได้อ่ะ
อ่าแสดงว่าต้องเปิดห้องอื่นก่อน
แล้วเราเราไปห้องที่มันเละๆ
นี่นี่ห้องนี้ยังเปิดไม่ได้
อืม โอ้
เปิดได้แล้ว
เข้าไปเข้าไป
เอ้ยอย่าดันกัน
ไม่ได้ดัน
ใจเย็น
ไม่มีใครอยู่ใกล้นกเลย มีไหม
ห้องนี้นกนกนกห้องนี้เร็วเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา
ไม่มี เอ้ยออกไปก่อนพี่กีบ
ตืดเด็ดตืดเด็ด
คุณกิ๊ฟเป็นตัวนี้เนาะสุดหล่อ
ตืดเด็ด
ตัวหล่อ
กดเปิดไม่ได้อ่ะ
ตืดเด็ด
เดินเดินหาต่อ
เปิดไม่ได้แล้ว
ตืดเด็ดตืดเด็ด
ไปไปไปทางโน้นทางโน้นทางโน้นเลยค่ะ
ตึ๊ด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 
จะบิ้วทำไมเนี่ย จะบิ้วทำไม
ลูกปันอยู่นี่
ฮะ
เดินเดินตรงเดินตรง
ในตัวอู้ชู
เอ้ยหลวงพ่อหลอนมันมองไม่เห็นทางโทษที
มีเสียงวิ่งวิ่งวิ่ง
ทุกคนตาม
เจอตรง
วิ่งอะ
เราเนาะ
หน้าเจอตรงหน้า
ใช่ตามอยู่
ได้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 
ไปไปไป
ทั้งคนทั้งผีตามหมดเลย
เรื่องผี
เก็บทานเหมือนไส้ไม่มีอะไรเหรอ
สัมผัสได้ว่ามีเสียงอะไรอยู่นะ
เอ๊ะเข้ามาในห้องเราปิดกันเถอะ
โอ้ โห
ที่ไหนวะ
เดี๋ยว ผีตามกดของอยู่ดีนั้น
อุ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ
ไม่เราหาไม่เจอเลยอ่ะ
เออ
อ่านหมดแล้ว
อยู่คนละห้องเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวอย่า
เอ้ยเอ้ย
คุณกิ๊ฟ
อย่าเข้ามา
เอ้ยเอ้ย
ทางนี้คุณกิ๊ฟเร็วเร็ว
เราเข้าห้องแล้วเราเข้าห้องแล้ว
ใครเข้าห้องเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ เอ้ยเอ้ยใครโต
เขาเองเขาเอง
โถ่
โอ้หายไปพอดี
ย
หูทำไมนกนกไม่น่าหูจะหูหายไปเหมือนเสียดายที่นิวคุงหาย
โซล่าไม่น่าเลยเอาค้อนมา เราโดนแล้วนกนกทางนี้นก เดินได้ปะ
โซล่าตายอีกแล้วเหรอ
เปิดไม่ได้
ได้
เออ
ทำไมโซล่าตายบ่อยอะไรจัง
เจ้าคือผู้เสียสละ
จะไปรู้ไหมเรา เขาอยู่ข้างหลัง
โอเคอันนี้ห้องนี้ได้
ห้องไหนห้องไหน
ห้องนี้นี่นี่นี่
มีอะไรปะ
อยู่แถวนี้เหรอจ๊ะ
ไม่มีมีแต่ผ่าน กับ
ตรงเนี้ยเปิดได้ไหมนั่นยังไอรอนไหน เขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้
ไอรอนนะ
อันนี้ยังไม่ได้
ได้นี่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 
โอ้ติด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 
เปิดแล้วเปิดแล้วยังไม่ได้อู้ด้านหลัง
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะ
อันนี้ไม่ได้
ตรงละหลัง
อันนี้ได้
อ่ะ
อันนี้
แหม
เอ๊ะ
บนชั้นมีอะไรไหม
โอ้ยเขาอยู่แถวนี้เขาอยู่แถวนี้
มีเนี่ยเจอแล้วเจอกุญแจอีก
ลองกลับไปเปิดกลับเปิดที่เดิมโอ้โหหลอนอีกแล้วตัวละคร
กุญแจคู่อ่ะ นี่นี่เปิดอันนี้ได้เปิดอันนี้อันนี้อ้าว
เข้าสิ
ดัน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 
อย่าดึงนกอย่าดึงอย่าดึง
ดันดันทีละคนดันทีละคนอย่ายืนรวมกันเดี๋ยวเขาเดินมาใต้หมู่
เฮ้ยนั่น
อันนี้มีแต่ถ่าน
ไม่ใช่นั่นยา
รถไฟกระพริบกระพริบกระพริบมันกระพริบเอง
มีถ่าน ปิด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปิดสิ
อืมฮึ
ไหลหนอข้างนอกนี่จะตายเอา ยังยังยังไม่มาอีก
อภิสระเชิญเลยฮะ Lady First
เออ
จ้า
ทุกคนอยู่ในห้องเราเพิ่งสังเกตว่ามันมีน้องคนเดียวโอเคอยู่ในห้องด้วย
ทำอะไรกันข้างในห้องนั้นนะ
<laughs>
เห็นออร่า นางฟ้ามันแจ้งตลอดเวลาเลยนะ
โอ้โห รู้แล้วทำไมแจ้ง
โอ้โห
ตรงนี้ตรงนี้มานี่
นกโอ้โหแล้วเข้าห้องแล้วปิดประตูเลยนะ
<laughs>
ไม่ไม่เดินไปทางอื่นกับคนอื่นนะ
ใช่
นกมีกุญแจต้องมาเปิด
ห้องนี้ยังล็อกอยู่ นกมาเปิดดิเธอ
ต้องรอนกมาเปิด
ไปหรือยัง
เฮ้ยอย่าหลบไปอะไรเล่านั่นมันหุ่นเฉย
อ้าวเหรอ
มันไม่มีเพลงมันไม่มีเพลง
อ่าอันนี้เปิดได้นี่
อยากจะร้องดังดัง
ๆใช่ไง
มันบอกว่าให้เราเลี้ยวซ้ายที่หัวมุมนั้น
ไปห้องอื่นก่อนก็ได้
อะ
อันนี้เปิดไม่ได้
เข้ามาเข้ามา
แล้วมันก็บอกว่าอยู่แถวแถวนี้
ปิด
เข้ากันเข้ากันปิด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 ลันเปรี้ยวอย่าเข้ามาอย่างนี้สิ
เอ้าอย่าเพิ่งปิดสิ
อะไรวะนั่นทำไรทำไรทำไร
นั่นกะมีเสียงอะไรมา
ได้ยินเสียงตัวอะไรมาไม่รู้
เออ
และคูณเรียวน่ะ
แต่ละคุณนั้นก็อย่างนี้
อื ม
อุ้ย
หวัดดี
อุ้ย
แล้วจะรักปลอดภัย ทำไมพี่โซลานี่ช่างสมพงษ์จริงๆ
เดี๋ยว
สาวระทึกมากข้างนอก
เออเออ
อยู่ห้องนี้นี่เอง
โอเคเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไปไปไป
สายแยกตัวจากคนอื่น
แต่มีเพลงอยู่นะ
ทางนี้ทางนี้
มาตาม
ใช่
เพลงบรรยากาศเฉยๆน่าจะไปแล้วมั้งตุ๊กตาตรงนี้เอ้ยจะไม่ไปเหรอ
ดูเป็นศพเป็นศพนอน
ไหนไหน
หลาย
คู่กับ
ไหนไหน
ศพด้วยกันจ้ะ
ตัวเอง
อ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
โคตร
เปิดได้ละ
โคตรอึ้ง
นั่นกุญแจ
โอเค
ไอรอน
iron key โอเค
กับโอเค เออ
ปะ
โอเคใช้กับประตูพังๆบานหนึ่งแน่เลย
อ๋อผ่านบานนั้นไงบานนั้นไงโอเค
พาไปหน่อยกับไฟกระพริบรัวๆมาก
ทางนี้ทางนี้ เอ้ยต้องทางโน้นสิทางนี้ทางนี้ทางนี้โทษที เรามึนเรามึนเราหลอนมันมึน
จะเห็นตัวใครผลัก
ทางนี้
แบบดันตกกำแพง
เอ้ยประตูนี้
นะ
มีอะไร
นะ
มีอะไรไหม
โอเคมีกุญแจหนึ่งอันไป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 ต่อเลย
กุญแจ silver key
Silver key
เฮ้ยวิ่งหาประตูนั่นเลย
เดี๋ยวเดินเดินไปด้วยกันเดินไปด้วย
ประตูไหน
เจอซากใครเอ้า
กัน
unlock ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
จะเข้าไปอีกทำไมเราได้ทางหนีแล้ว
เจอกุญแจอะไรเนี่ย
ห้องนี้ห้องนี้
มีกุญแจอยู่บนโต๊ะ
นี่นี่
กุญแจอะไรอ่ะ
โอ้ย
ใช่ไหม
ห้องอะไรอะ
อันนี้โอเคอันนี้โอเคอันนี้
ไม่ใช่อันนี้ใช่โอคีไม่ใช่ต้องหาอีกห้องนึงประตูเหมือนกัน
เดี๋ยวอยู่ไหนกัน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ต้องหาอีกห้องนึงประตูมันเหมือนกันเด้เลย
นายไปปลดโคบาตรงไหนโซละอีกที่หนึ่งอะปลดไม้
เอ่อต้องเดินไปสุดทางนู่นแล้วก็เป็นซอยทางขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
อ๋อโอเค
คือทางนู้นเลย
เฮ้ยมือ
มือร้อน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 
เราขยับไม่ได้เราขยับไม่ได้
มันมันจะหนืดมันจะหนืดมันจะหนืด
ไม่ไม่ไม่ที่ขยับไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่อะไรคุณเธอ
เอสุดละ
เราก็รู้ๆกันดี
นะดู
เฮ้ยเราไปไม่ได้ เราไปทางนั้นไม่ได้
ขวาขวาขวา
หนืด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 
มันไม่ได้เดินเดินไม่ออกเลยโอ
โอ้
มันมันเหมือนเราอ่ะมันเหมือนเรา
เคได้ละ
เออ
ตอนแรกต้องรอแป๊บนึง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย บึ๊บวักโอเค
ได้แล้วได้แล้ว
หายไปไหนกัน
รอคุณกิฟไง
อ่ะพีโซล่าหายไปแล้ว
โทล่ากลับมาก่อน
เดี๋ยวเออ
อันนี้
เป็นไหนวะ
นืด
เนี่ยเราล็อกปลดล็อกรัวๆเลย
เราจำได้ว่ามันมี
เร็วเร็ว
ฮะ
เขาอยู่แถวนี้เราเข้า
เราจำได้ว่ามันมีนะ
ตรงนี้เหรอ
นี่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 
ประตูนี้ประตู
อ่ะล็อกเดือไว้กัน
เฮ้ยได้ได้ได้
ไม่ใช่นี่นี่เออ
ไปแล้ว <laughs> เข้าไปห้องก่อน
คนละห้อง
เข้าไปห้องเข้ามาไทย
ใช่ไหม เฟลิกซ์เปิด
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ย
นี่
เฮ้ย
ก่อน
เซอร์
ได้เสียงว่ายปุ๊บโดดเข้าเลย
ชนะ
โอ้โห
โอ้ยตกใจหมดเลย
โอ้
ใคร
แล้วทุกคน
ย
ตาย
หนีได้ยกเว้นเราอะ
โทษ
อ้าวแล้วเตียวตายคนเดียว
โอเคค่ะนิวคุงได้ตัวคนเลยค่ะ
จ้ะ
นิวคงเป็นรัวๆ
โอเคต่อไปเราจะเลือกกับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
<laughs>
ずっとあの場所で待ってるから空っぽな世界の中全て壊れちゃうかもねえねえ。